แล้วมันจะไม่เบียดกันทางลงครับ
อ่า ไม่ต้องกลัวครับพอมาถึงผมจะยืนอยู่ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าอ่าเนี่ยผมกรุ๊ป A เอยผมกรุ๊ป B อะไรแบบเนี้ยครับ
ลุงก็พร้อมแล้วคันนี้ไม่มี
ทางลงมันไม่เบียดกันแล้วมอไซค์อ่ะไม่ยาก
ไม่มันในนี่เต๋มันต้องสองกรุ๊ปตรงนู้นก่อนของเรายังไม่ถึง
เก็บอันนี้เก็บมอเตอร์ไซค์เก็บเก็บมอเตอร์ไซค์มาเก็บมอเตอร์ไซค์มา
โอเคโอเค
เก็บมอเตอร์ไซค์มาเก็บมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวลบคันนี้ก่อนแล้วกัน
เก็บมาเก็บเก็บ โตไปไม่ตี โตไปไม่ตีนะ
ตีมันร้าย
อะไร มาทำอะไร
ตีมันร้าย
ก็ทำดีแล้วใช่ไหมอดีอุตส่าห์ลบลบให้
เออลบรถไปแล้ว
กรุ๊ปที่สองครับกรุ๊ป B กับกรุ๊ป C มา
พร้อมกันเลยเหรอ
กรุ๊ป B อยู่แถวหน้านะกรุ๊ป C อยู่แถวหลัง ไม่ต้องกลัวครับมันเข้ารอบสองคนไม่ต้องกลัว
ฝั่งเราตำรวจเข้ารอบเนี่ย กับพาใจแหละ
ไปให้กรุ๊ป C ตามครับแค่นั้นเองแล้ว
เฮ้ยลุงมาทำอย่างนั้นน่ะ ลุง โอ้ย
ขึ้นมา
โอ้
ใครใครไม่รู้ไหมครับว่าเขาโคเฟ่ตรงไหนผมจะได้มาให้
ผม
ผมด้วยฮะผมด้วยผมด้วย
มา ไม่ต่อหน้าต่อตาเลยรู้ได้ไงวะ
ขึ้นดิลูก
ขึ้นขึ้นขึ้นครับขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ยเทนห้ามแพ้นะหรือแพ้หรือโดนวัวกระทืบแน่ไอ้ดุ๊กด้วย
อะไรครับอาติ
ห้ามแพ้
แบกมาร์คให้จ่ายด้วย
เตะภาค
อาติอาติจะรอแพ้ผมเหรอ
นี่
ได้เลย ก็กลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกลับเข้าสู่ World Grand Prix ครับซีซั่นสองนะครับที่ประเทศกรุงโรมประเทศอิตาลีเรานำพาทุกท่านเข้ามาสู่การแข่งขัน MotoGP ครั้งที่ เจ็ดสิบแปดนะครับ
ไม่รู้ mark ใช่ไหม
ครับเรามีผู้ร่วมแข่งขันจากนานาประเทศครับทั้งญี่ปุ่น
ขอขึ้นก่อนแล้วกัน
เกาหลี อเมริกาและก็โซนยุโรป วันนี้
ใครรู้ใครรู้ mark แล้วช่วย mark หน่อย
วันนี้เราทำการแข่งเส้นทางไปยังเขาโคเคลน
ระวังแต่ไม่ชัวร์
เป็นระยะทางทั้งสิ้น ห้าสิบ กิโลเมตร
มาขนาดพี่
เรามาดูกันที่ว่าผู้เข้าแข่งขันคนไหนจะได้แชมป์และได้รางวัลในการแข่งครั้งนี้ไปนี่นี่นี่คือโซนแบ่งกลุ่มรอบคัดเลือกรอบแรกระหว่างกลุ่ม B กับกลุ่ม C
มาให้จ่าย
ผมว่าน่าจะมีการชนกันเกิดขึ้นแน่นอนครับ
ใช่ครับผมก็คิดเหมือนกันครับแต่ต้องมีพวกที่แบบเทพๆแบบที่รถสะบัดแล้วก็แบบสามารถ กู้คืนได้อย่างลอสซี่แล้วก็มาเฟสครับ
แถวข้างหน้าแถวหน้ามันห้าคันฮัลโหล กรุ๊ป B ห้ากรุ๊ป C ห้าไง
เอ้ยใครอยู่กรุ๊ปอื่นก็ไม่ต้องขึ้นมาดิ
เออแบ่งกันไป
ได้ยังได้ยังยังยัง ก็ยังไม่ได้ดูคันนู้นก่อน ถ้าจุดเดียวกันเดี๋ยว mark ให้
พี่แปดเติมน้ำมันได้ปะ
ได้ ไอ้มันพออยู่แล้วมั้งครึ่งถังอ่ะแป๊บเดียว
เอาละครับจังหวะนี้กำลังจะเข้าการเริ่มแข่งสตาร์ทรอบแรกในกลุ่ม B และกลุ่ม C เรามาดูกันที่ว่า ใครจะเข้ารอบ เราจะเอาผู้ชนะอันดับหนึ่งอันดับสองของแต่ละกลุ่มนะครับเพื่อเข้ารอบต่อไป
แต่ถ้ามีคนเดียวก็เอาคนเดียวนะบอกว่าก่อน
เออทุกท่านจงโปรดตั้งใจและอย่าตายระหว่างการแข่งขัน ทราบ
พร้อมยังเนี่ย
ครับ
เอาละครับเรามาดูจังหวะนี้นะครับเริ่มทำการแข่งขันกันแล้วนะครับ อ่า รถรถที่ใช้ในการแข่งขันนี้เป็น MotoGP เป็นเอ่อยามาฮ่าใช่ไหมครับคุณแม็ก
ไม่ครับโตโยต้าครับผม
อันนี้เป็นโตโยต้าอ่าโตโยต้า จี ที เอ็กซ์ แปดศูนย์เก้าศูนย์ ปีเจ็ดสองครับ ในรถนี้ถูกสร้างมาโดยสองพี่น้องตระกูล อ่าโวดากอล เริ่มการแข่งเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้เบียดกันมาแล้วไปกันแล้วครับจังหวะนี้ว่าจะกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C ครับการแข่งขันดุเดือดเผ็ดมันมีรถจอดขวางทางอยู่ข้างหน้าแต่ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้เขานำมาแล้วหนึ่งคนครับจังหวะนี้เลี้ยวเข้ามาตัดเข้าโค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวาแล้วก็โค้งซ้ายตัดเข้าไปนี่รถ เอ บี ซี ก็ เอ บี ซี เลยมาครับตอนนี้บี้กันเข้าไปแล้วครับฝั่งสามอันดับแรกตอนนี้ครับโอ้โหตัวแทนตัวแทนจากกลุ่ม A กลุ่ม C ครับกลุ่มกับกลุ่ม C กลุ่ม B กลุ่ม C ตัดเลี้ยวซ้ายตัดเลี้ยวขวาเข้ามาจังหวะนี้โค้งหน้าไม่ได้มาเขาได้ครับมีคนเลาะแล้วครับมีคนเหินมาแล้วหนึ่งจังหนึ่งกระลงแล้วครับ ผู้หลังท้ายแต่ยังไม่มีใครตายครับในการแข่งขันนี้โอเค
เรียกไปหนึ่งแล้วครับผมเรียกไปหนึ่งแล้วครับ
เรียกแล้วครับโอเคครับ ตอนนี้เลี้ยวตัดได้สวยครับตอนนี้ สวยครับมาครับความเร็วของรถไม่ลดเลยครับตอนนี้นักแข่งผู้นี้เป็นสัญชาติอิตาลีนะครับเออเขามีพ่อที่เป็นนักแข่งแชมป์เก่าครับจากทางโวกลางปีปีเจ็ดสอง ตอนนี้ครับนำมาแล้วครับเขาได้จิตวิญญาณของพ่อเขามาเต็มๆเลยครับคนนี้มองโกโลเวลิติโก โอเคครับตอนนี้เลี้ยวมาแล้วทางซ้ายครับโอ้โห การแข่งแบบนี้สไตล์นี้สไตล์อิตาลีโน่ครับโอ้โหตระกูลนี้เป็นตระกูลเดียวในประเทศอิตาลีเท่านั้นครับคนที่แข่งตระกูลนี้ได้ต้องเป็นนักแข่งบัวกลางปีต่ำๆมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดสมัยครับตอนนี้
พี่ตีนี่ควรเป็นนักพากย์แล้ว
โอ้เอาละครับตอนนี้เลื่อยเขาเลื่อยเข้าไปใกล้จะครึ่งทางแล้วครับคุณแม็กครับคุณคิดว่าครับคุณจะผ่านเข้ารอบไปครับ
สบายครับผม
คุณครับสบายนะครับโอเคผมจะรอนะครับถ้าคุณตกรอบผมคงเสียใจแย่แล้วครับ นะครับอย่าแพ้อย่าแพ้เด็ดขาด เขาบอกว่าฝั่งในกลุ่มของคุณมีตัวเต็งด้วยนะครับอยู่เยอะนะพอสมควร ลองด้วยแล้วกัน
ตามไม่ทันว่ะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ลงไอ้เหี้ย
ลง โอ้ teleport ไปก่อน teleport ไปดักหน้าก่อนเขาไปเขากัญชาแล้วลุง ตรงกัญชาตรงเลี้ยว
ว้าไปได้ว้าไปได้ จับภาพไม่ทัน
ตรงไปนี่เร็วๆรีบหน่อยรีบหน่อยไม่เห็นใครแล้วโอ้โหไม่เห็นแม้ทั้งที่สุดท้ายเห็นแค่ที่สุดท้ายครับตอนนี้แต่มาพักที่สุดท้ายกันครับเขาเป็นใครไม่รู้มาจากไหนไม่รู้ครับตอนนี้เขาอยู่ที่สุดท้ายหลังที่สุดท้ายของ World Grand Prix ครั้งนี้แต่เขายังทำเวลาได้ดีอยู่สมพอสมควรครับตอนนี้
ทางขึ้นตรงนี้ผมว่าเป็นที่อันตรายที่สุดครับอาจจะพลิกแพลงก็ได้เสมอ
ใช่ครับใครเลี้ยวดีเลี้ยวได้นะครับรับรองได้เลยว่ากลงอย่างแน่นอน ในสะพานนะครับกล้องจับไม่ได้ครับอาจจะมีคนเล่นตุกติกถีบรถฝั่งตรงข้ามล้มก็เป็นได้นะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่โค้งมรณะแล้วครับเอาตอนนี้มีการชนเกิดขึ้นครับมีคนล้มไปแล้วครับหนึ่งคนครับซึ่งไม่รู้เป็นใครครับเอาตอนนี้เอานี้ตายหรือเปล่าไม่ตายครับตอนนี้เอเทนล้มไปแล้วจังหวะนี้ก็ขับเข้ามาเรื่อยๆมีผู้นำแค่คนเดียวเท่านั้นตอนนี้เดี๋ยวปัดตัดเข้าเขามาช่องเขานี้เป็นสะพานมากกว่าสองร้อยล้านปีครับสะพานนี้อายุมากนานเหลือเกินครับตอนนี้เข้าสู่อุโมงค์มรณะแล้วครับตอนนี้ไม่มีใครใช้กลยุทธ์ที่แบบ แบบสกปรกนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครถีบกันครับแต่ถีบกันได้เฮ้ยถีบกันได้เฮ้ยโอ้โห เอาละครับตอนนี้โอ้โหดูความเร็วนั้นดิครับโอ้โหต้องมาลดปีเจ็ดสองเท่านั้นถึงจะทำได้นะครับรถนี้ modify ตั้งแต่ปีเจ็ดสองยังใช้ในปีสองพันยี่สิบยังได้อยู่เลยเอาละครับตอนนี้เลี้ยวเข้ามาตัดขึ้นเขาเนินเขานี้เป็นเนินเขามรณะอย่างแท้จริงครับไม่มี barrier กั้นกั้นข้างทางอย่างแน่นอนตกแล้วตกเลยตายอย่างเดียวครับ ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยเอาละครับตอนนี้เริ่มมีคนเลี้ยวลัดคัดโค้งมาแล้วครับตอนนี้จังหวะนี้เอาละครับเหินขึ้นมารถไหวไหมรถรถที่ใช้ในการแข่งเอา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 โอ้โหโอ้โห เกือบไปไม่ทันครับเกือบไปไม่ทันเอาละครับที่หนึ่งไปนู่นแล้วครับลุงที่หนึ่งไปนู่นแล้วครับเราดูที่หนึ่งกับที่สองก่อนลุง จังหวะนี้ที่ที่สองครับช้าๆเพียงแต่เสี้ยววินาทีหรือแม้ถ้าเร็วเกินไปแต่เสี้ยววินาทีตกเขาได้ตกเขาได้แหม นึกว่าตกเขาซะแล้วครับยังไม่ตกนั่นเองจังหวะนี้ครับยังขึ้นมาได้เรื่อยๆยังขึ้นมาได้เรื่อยๆไม่มีใครยอมใครครับใช้ทางเลี้ยวครับที่หนึ่งก็ตีโอ้โหที่หนึ่งสบายครับลอยละลิ้วปีละล่องไปแล้วครับ เขาเรียกลอยล่องไปเลยที่หนึ่ง ขึ้นลอยตามที่สองสามแล้วกันแล้ว เบียดกันมาว่ะเอาแล้วไม่มีใครยอมใครเอาแล้วไปเอาแล้วก็ไปชนเข้าไปชนเข้าไปถีบได้ถีบได้ถีบได้ ถีบได้ถีบได้เอาแล้วตอนนี้พี่ต่างคนไปต่างเหินต่างไปต่างเหินต่างไปต่างบี้ต่างไปต่างบี้ต่างไปต่างขยี้เอาแล้วครับเอาเอาแล้วหลุดออกนอกข้อต่างไปเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับโอ้การแข่งกันอยู่เลย จังหวะนี้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม B หรือกลุ่ม C ครับก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบในรอบต่อไปทั้งนั้นครับตอนนี้ที่หนึ่งของเรากำลังไปคืนถึงถึงจากจุดสูงสุดของเขาโคเคนแล้วครับตอนนี้ โอ้โหครับโอ้ยตอนนี้ที่ที่สองครับลอยลำไปแล้วครับเรียบร้อยเรามาดูว่าที่ที่สามที่สี่เป็นยังไงกันบ้าง แล้วตอนนี้ผู้แข่งขันจากที่เข้าร่วมกันสิบคนตอนนี้กลับ ถึงขึ้นบนแค่ไม่ที่ผมเห็นแค่สี่คนเนี่ยครับเนี่ยอีกหกคนน่าจะตายเรียบอะครับตอนนี้ โอเคขึ้นเขาเรียบร้อย
อ๋อในที่สองกลุ่มบีได้แล้วแล้วกลุ่มสี่อ่ะรอดไหมเนี่ย ที่อะไรบ้างนะ
ชื่อดุ๊กครับ
อะไรนะ
ชื่อดุ๊กครับ
เอ้ยดีมากดุ๊กเอเทนหรือชนได้ยังไงวะเอเทนอ้วงง
โอ้โหแบบไม่รู้เหมือนกันอ่ะในสายตาก็ไม่ได้ชนแต่แม่งปิวหมดเลย
ดีนะยังกลับขึ้นมาทันอ่ะ
ข้างล่างกลุ่มอะไรครับเนี่ย
กลุ่ม D ครับ
กลุ่ม B กลุ่ม E ก็เทียแหละ
ไอ้กลุ่ม C กลุ่ม C กลุ่ม C
C หรือ B
C ครับ C C
ต่อไปกลุ่มลุงยัง
คนหนึ่งใครนะกลุ่ม B อ่ะ
กลุ่ม B ผมเอเทนครับเอเทน
อย่าง
เราสักนาทีหนึ่งสองนาทีก็
สลบเบือดเลย
เอกลุ่ม C คนหนึ่งมาไม่ได้ก็ C น่าจะผ่านคนเดียว
ผมกรุ๊ป C
คนไหน
จ่าฮอปนี่ไงกรุ๊ป C
ไหนอ่ะ
เนี่ยจ่าฮอปนี่ครับจ่าฮอปนี่
อ๋อโอเค ได้ครบแล้ว
กี้แม่งไม่รู้ว่าเลี้ยวมาทางเนี้ยแม่งตรงไปนู่นอ้อมไปนู่นอ่ะ
ลุงเอารถเหินในวัวดีกว่าลุงจับภาพแล้ววัวจะอ้วกแตก มันก็ตกอ่ะตึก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 อ่ะ
ไม่ไม่ถึงตาเราแล้วถึงตาเราแล้ว
พี่เห็น
ว่า
พี่ชม
ถึงตาเราแล้ว
เออ
ถึงตาลุงยังไม่ถึงตาอ้ว
ไอ้ไม้ไอ้ไม้
ไม่ก็แข่งสองกรุ๊ปไง
ตีตีขาหักตี
คือในสายตาคือแม่งเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวได้แล้วนะแม่ง
เฮ้ยไม่มีมอร์ฟีนแล้ว
พี่เจน